สวัสดีครับ หมอลำพาไปเพลิน Channel คอลเลกชันชุดดำของยูกิเพ็ญผกานะครับ ที่น้องเนี่ยใส่ขึ้นคอนเสิร์ต แล้วปรากฏว่า เกิดเจริญจรัสเมื่อแสงไฟสอดส่องออร่ามากๆครับบนเวที สาวน้อยบุษบาคาวาอี้เซ็กซี่เบาๆนะครับ แถมน่ารักสดใสที่ได้ใจ ผู้ชมทุกพื้นที่เลยนะฮะ แล้วค่ำคืนนี้มาลุ้นกันนะครับสองงาน สอง เวที หนึ่ง เวทีแรก งานกฐินวัดเทพนรรัตน์นะครับอำเภอเมืองสมุทรสาคร ชาวสมุทรสาครเนี่ยเขารักยูกิมากๆนะครับ แล้วก็ร่วมไปให้กำลังใจน้องด้วยนะครับ เวทีที่สองอ่ะประทานโทษครับงานที่สองนะงานนมัสการพระปฐมเจดีย์อำเภอพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการ ชาวสมุทรปราการก็รักอิหล่ายูกิด้วยเช่นกันนะ พวกเรามาลุ้นกันว่าค่ำคืนนี้ยูกิจะมาในชุดคอลเลกชันสีอะไรนะชุดไหนมาลุ้นกันเพราะว่าชุดของยูกิที่ใส่ขึ้นคอนเสิร์ตนะครับเมื่อที่ผ่านมานะครับก็คือสาวน้อยบุษบาคาวาอี้ ใส่ชุดสีดำสวยมากๆเลยนะแล้วเราก็มาลุ้นกันว่าค่ำคืนนี้น้องจะใส่ชุดในคอลเลกชันสีอะไร แต่เหนือสิ่งอื่นใดชุดไหนมา สวมบนร่างกายยูกิก็ดูน่าชมไปคนละแบบเนาะ ก็คือเรียกได้ว่าน้องก็เหมือน อ่าเปรียบเสมือนตุ๊กตาบาร์บี้นะครับที่สามารถแต่งชุดอะไรเติมแต่งอะไรน้องก็สวยหมดนะครับน้องเป็นคนสวยแต่งอะไรก็ดูดีแต่งชุดไหนก็ดูขึ้น ขายาวแขนขายาวสวยหุ่นดีนะครับ นะใครที่อยู่ใกล้ๆติดชิดขอบเวทีไปให้กำลังใจน้องยูกิได้นะครับเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจทำงานเสียงดี มีความสามารถ น่าสนับสนุนนะครับ เจอกันได้นะครับที่งานกฐินสามัคคีวัดเทพ นรรัตน์นะครับนะตำบล ตำบลนาคีหรือเปล่านะนาดีใช่ไหมฮะตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร แล้วก็ สองงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์นะครับตำบลปากคลองปรากฏ อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการนะ จังหวัดสมุทรสาครแล้วก็ไปต่อจังหวัดสมุทรปราการเลยนะครับ ติดต่อการแสดงติดต่องานแสดงก็คือติดต่อที่อาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำนั่นเองนะในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้น้องก็ฟาดไปสองงานเลยนะครับปังมากทั้งสวยทั้งจิตใจดีแล้วก็ปัง แบบนี้นะครับสุดยอดจริงๆสำหรับยูกิเพ็ญผกานะฮะโอเคนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ